ใจจริงไม่ได้อยากขายหรอก คือมันเป็น ยี่สิบแปด วิครั้งแรกเลยจะบอกให้อ่ะบอกได้เลยนะว่าพี่ไม่ได้เป็นช่างนะว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องไงนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปถ่ายคลิปที่สุพรรณให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยบรรยากาศสุพรรณเด็กสุพรรณเป็นยังไงบ้างอ่า แล้วทุกคนอยากให้พี่ไปหาใครอะไรอย่างเงี้ย ก็กดคอมเมนต์มาแต่หาได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่าพี่เป็นคนที่อายเป็นคนที่แบบว่า ขี้เกรงใจแล้วก็ไม่ไม่ ไม่กล้าเข้าหาคนอื่นนะครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ที่ช่องบิลลี่อิตโยนั่นเองนะครับก็วันนี้จะเป็นคืน ที่ก่อนพี่จะกลับขึ้นสุพรรณนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่า ในเรื่องราวนะครับทำไมต้องกลับขึ้นไปอยู่สุพรรณน้องๆหลายคนก็อาจจะสงสัยแล้วทำไมถึงต้องขายดรีมเชงนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ จะมาเปิดใจกับทุกคนเลยนะครับก็จะพูดอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจในตัวพี่นะครับสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับก็ ปัจจัยหลักก็คือเรื่องเงินนั่นเองนะครับเงินในการใช้จ่ายนะครับรายรับรายจ่ายในแต่ละวันเนี่ยณช่วงนี้ณช่วงช่วงนี้เนี่ย คือ หลายคนก็จะประสบปัญหาว่าเงินไม่พอจ่ายบ้างเงินไม่พอ ผ่อนค่ารถอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า YouTube เขาก็ไม่ได้ให้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็ต้องพูดตามความจริงนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาตอบคำถามนะครับเฮ้ยพี่บินทำไมต้องไปอยู่ขึ้นกลับไปอยู่สุพรรณแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ จริงๆแล้วอ่ะเราไม่มีแผนที่ว่าจะกลับขึ้นมาอยู่สุพรรณเลยนะครับต้องบอกตามตรงเลย เนื่องด้วยว่าเงิน รายรับรายจ่ายของแต่ละวันเนี่ยรายจ่ายออกมากกว่ารายรับนะครับก็เลยทำให้พี่แป้งคิดแล้วว่าเฮ้ยพี่แป้งก็เลยคิดว่าอยากจะกลับไปทำงานที่สุพรรณนะครับผมซึ่ง พี่แป้งเขารู้จักกับเจ้าของร้านอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยอยากจะกลับไปทำงานที่นู่นกลับไปตั้งหลักที่นู่นอะไรประมาณนี้นะครับผมและในตัวพี่ก็อยากแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศอยากไปถ่ายกับน้องๆที่สุพรรณด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ก็อยู่ที่สุพรรณก็มีน้องๆที่รู้จักกันบ้างนะครับแต่เป็นส่วนน้อยก็อยากแบบไปถ่ายบรรยากาศรถซิ่งแถวสุพรรณอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมก็ลองอยากไปเปลี่ยนถ่ายบรรยากาศแถวนู้นบ้างนะครับสัก ระยะหนึ่งว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้ และส่วน ที่พี่ จะขายรถเชงนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูเลยรถเชงเราก็จอดอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวพามาดูกันเลย นี่นะครับผมสำหรับเจ้าดรีมเชงของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังใส่ชุดเชงอยู่นะครับผมนี่เห็นไหมสเตอร์ก็ยังเป็นสเตอร์หกร้อยเมตรเลยนะครับผมสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบสามนะครับผมนะครับหกร้อยเมตรนะครับ ก็ ก็ถามว่า ใจอ่ะ ถามว่าพี่ขายทำไมใช่ไหม คือ ใจพี่นะไม่ได้อยากขายเลยนะครับ แต่ในการดำรงชีวิตแต่ละวันมันมีเงินที่ต้องใช้ดำรงชีวิต เงินที่ต้องไปผ่อนชำระอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันต้องจำเป็นต้องใช้แล้วตึกที่เช่าอยู่ตรงนี้เราก็ต้องจ่ายค่าตึกทุกวันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะครับผม ก็เลย ทำให้เงินมันขาดแคลน นะครับ ใช้คำว่าเงินขาดแคลนเลยนะครับผม ก็ ทำให้ให้เลยว่าเฮ้ยไม่มีตังค์จ่ายก็เลยเอ้ยต้องรับต้องขายต้องขายต้องหาอะไรขายสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้เป็นเงินก้อนแล้วก็เอาไปจ่ายในส่วนที่ว่าเราผ่อนชำระอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก การที่ว่าพี่จะขายเนี่ยคือมันต้องมีเรื่องเดือดร้อนร้อนเนื้อร้อนใจประมาณนั้นนะครับผม ที่จริงอะไม่ได้อยากขายเลยคือใจอยากจะไล่อีกนะครับผม แต่เนื่องด้วยการไล่รถนะครับ การทำรถลงแข่งแต่ละสนามสนามเนี่ย ถ้าเราไม่มีนายทุนเนี่ย คือมันจะ ยากมากๆนะครับผม มันจะยากมากๆในการใช้ทุนตัวเองนะครับผม คือมันจะยากมากๆในการใช้ทุนของตัวเองนะครับผม เพราะถ้าเราไม่ได้รวย ถ้าเราไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดนะครับ ไม่ได้รวย มากจนแบบจนเหลือนะครับ ก็ถ้าแข่งถ้า เอามาทำการแข่งรถและใช้ทุนตัวเองเนี่ย คือมันจะ ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ อันนี้แค่ลูกห้าสามนะ ยังไม่ มันยังไม่ใช่ลูกพวกโอเพ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ แค่ห้าสามนี่ก็ โอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันในระดับของพี่ในเงินที่พี่มีเนี่ยคือพี่บอกได้เลยว่าห้าสามนี่แม่งกินตังกินตังเยอะมากนะครับ กินตังเยอะมาก มันไม่ใช่ขี้ๆเลย นะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม ก็ประมาณนั้นก็เลยทำให้เรา ไม่มีตังจนถึงวันนี้ ก็ตังไปลงกับรถหมดแหละเป็นไง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ใจก็ไม่ได้อยากให้ขายนะครับ อยากจะไล่อยากจะไล่ให้แบบจนสุดฝีมือของเรา อันนี้มันยังไม่ได้แบบว่า มันยังไม่ได้อ่าเราทำตามที่เราต้องการเบ้าฝาหัวลูก หรือว่าแคมหรือว่าสปริงวาล์วเรายังไม่ได้ ทำตามที่เราต้องการเลย นะครับ อันนี้ยังเป็น เปลี่ยนแปลงมาจากของที่ว่า ชุดเชงของพี่มอสเขานะครับก็เราก็มาดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับมันก็เลยเพิ่มขึ้นมากลับมาเป็นลงยี่สิบแปดวินะครับผมจากที่เดิมๆแล้วเนี่ยเราไม่เคยลงยี่สิบแปดวิเลยนะครับแต่ พี่เรา เราทำได้นะครับแต่กับว่าเราทำได้ก็คือมันเป็นยี่สิบแปดวิครั้งแรกเลยจะบอกให้นะครับมันอยู่ในช่วงของที่ว่าบักนนนี่ลงมารอบที่สอง นะครับก็พี่โคตรภูมิใจเลยนะครับแต่เนื่องด้วยว่า เงินและทรัพย์สินเรา ไม่สามารถผลักดันตัวเองให้ไปได้ไกลพอนะครับผมก็เลย ตอนนี้นะตอนนี้ต้องขอหยุดก่อนเพราะว่าเราใช้แต่ทุนตัวเองทั้งนั้นเลยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับผมแต่มีสปอนเซอร์แค่ ขอบล้อนะครับแค่คู่เดียวนะครับก็จาก ซูเปอร์แด็กแล้วก็ชิงกุนั่นเองนะครับก็ใช้อยู่กรอบล้อความเร็วก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมประมาณนั้น ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ใจจริงไม่ได้อยากขายหรอกนะครับใจอยากเก็บไว้ไล่อยากเก็บไว้หาความรู้นะครับแล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ย เป็น เอฟ ซี เจ้าคันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคันนี้บอกได้เลยว่าแจ้งเกิดพี่มาโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ ซึ้งซึ้งในคันนี้เหมือนกันก็มี story มาเยอะนะครับ มีใครไหมอ่ะทำรถตัวเองเอาลงแข่งอ่ะ <laughs> ทั้งทั้งที่ว่าไม่เคยจับประแจเลยนะครับปีปีสองปีที่แล้วพี่ไม่เคยจับประแจไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยแคมอ่ะใส่ตรงไหนไอ้วาล์วขาดคืออะไรก้านขาดคืออะไรแข้งแตกคืออะไรไม่รู้เลยว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นแบบไหนพอได้มาสัมผัสเองอ๋อแล้วก็เลยอ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นช่าง บอกได้เลยว่าบอกได้เลยนะว่าพี่ไม่ได้เป็นช่าง นะครับแต่แค่สนใจในเรื่องความเร็วแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เป็นช่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องไงไม่ได้แก้ไขปัญหา แก้ไขแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกต้องและถูกหลักการนะครับเราอันนี้พี่ยังมั่วทำอยู่นะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวบางคนเอ้ยมึงจะอวดรู้อวดนั่นอวดนี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้อยากขายนะครับผมต้องบอกทุกคนเลยผมไม่ได้อยากขายหรอกแต่มันจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ทั้งผมแล้วก็ตัวกำนันแป้งก็วันนี้เราก็มาขนนะครับนี่เห็นไหมแอร์ก็ถอดลงมาแล้วนะครับผมก็จะขนของไปที่สุพรรณไปอยู่ที่สุพรรณสักพักเพราะว่ากำนันแป้งได้งานที่นู่นนะครับก็เดี๋ยวพี่ก็จะอาจจะขึ้นไปอยู่กับกำนันแป้งก็ขึ้นไปวันคืนนี้เอ่อเช้าวันนี้นะครับก็คือขึ้นไปเช้าวันนี้แหละขึ้นไปอยู่กำนันแป้งแล้วก็ ไปถ่ายคลิปแถวนู้นบ้างนะครับไปทัวร์สนามอาจจะเป็นสนามตากที่เรายังไม่เคยไปนะครับแล้วก็สนามนครสวรรค์ที่เราได้ไปแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งนะครับผมก็อาจจะได้ไปบ่อยขึ้นเพราะว่าสุพรรณมันใกล้กับ ตากนครสวรรค์อะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะได้ไปนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเผื่อเจอกันและทักทายกันด้วยนะครับผมนะครับก็ประมาณนั้นก็คันนี้ตอนนี้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็รถถามว่าณตอนนี้นะ มันไม่ได้ไล่เลยมันตั้งแต่สนาม ที่แล้วก็คือเอามาจอดไว้เลยไม่ได้ไล่ไม่ได้ทำอะไรเลยที่จริงรถแข่งแบบนี้มันต้อง จอดแล้วก็ถอดอะไรนะครับถอดอะไรให้มัน คงที่ คงที่คงรูปเท่าเดิมนะครับผมแต่นี่ไม่ได้ถอดคือคาไว้อย่างนี้เลยนะครับแต่ ก็ถ้าใครอยากซื้อใครจะซื้อนะครับก็สามารถเอาไปแต่งเติมได้นะครับผมบอกเลยเลยว่าคันนี้ยังไม่ใช่แรงที่สุดหรอกครับเพราะว่าผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ช่างที่เก่งอะไรขนาดนั้น นะครับผมเป็นเด็กบ้านๆที่ชอบในความเร็วแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้เราก็ทำแบบว่าบ้านๆอ่ะแนวบ้านๆอ่ะไม่มีนะ โฟ องศายกเท่าไหร่อะไรอย่างนั้นไม่มีนะครับผมก็คือจับแคมใส่ test ใส่ test เปลี่ยนสปริงวาล์ว test อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็แนวคิดบ้านๆนะครับเพราะว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์ที่ว่าจะเอาไปปั่น dyno นะครับผมเพราะว่าปั่น dyno ทุกทุกครั้งมันก็ไม่น่าไหวเพราะว่าปั่น dyno มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับนะครับประมาณนั้นนะครับผมเราก็ทำแบบบ้านๆเรานี่แหละนะครับ แล้วมันได้แค่ไหนเราก็ภูมิใจแล้วนะครับผมถ้ามันดีขึ้นมาเราก็โคตรภูมิใจเลยนะครับโอเคก็ประมาณนั้นก็ฝากสำหรับทุกคนด้วยที่กำลังจะ ทำรถเชงนะครับทำรถเชงเดินสายแข่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ วางแผนให้ดีนะครับวางแผนชีวิตให้ดีว่าเงินส่วนนี้ควรเอาไปใช้ เอาไปใช้ในการแข่งนะอีกส่วนก็เก็บไว้ในการดำรงชีวิตต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนวางแผนไว้ดีๆจะไม่ผิดพลาดเหมือนพี่นั่นเองนะครับเพราะว่าพี่เอาไปลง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 กับรถอย่าง โอ้โหบ่อยเยอะมากนะครับกับห้าสามคันนี้นะครับผมก็ตอนนี้ประกาศขายไปแล้วแต่คนก็ติดต่อมาบ้างนะครับแต่ก็ หายเงียบไปนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับหรือว่ามันแพงเกินนะครับในสองในเนี่ยใน body เนี่ยสองหมื่นห้าแล้ววิ่งยี่ยี่สิบแปดวิเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแพงเกินไปหรอ บางคนนี่ต้องลงทุน ไปซื้อเครื่องนะครับแค่เครื่องได้แค่เครื่องก็สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นก็ยังซื้อกันได้นะครับแค่เครื่องนะครับผม แต่นี่สองหมื่นห้าได้ทั้งคันเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าจะหาได้ที่ไหนแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปขึ้นไปที่สุพรรณละนะครับก็จะขน ไม่แน่ใจว่าจะเอาดีมกับ เอ็ม ที ไปด้วยไหมเพราะว่าเขาเอากระบะมาบรรทุกให้นะครับผมเราไม่ได้ขับรอบนี้จะไม่ได้ขับ อของกระบะของบักเบียคือขึ้นไปเพราะว่าเราจะขึ้นไปอยู่ยาวนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ด้วยเพราะว่า เราไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดเนาะอย่างเช่นพี่แป้งอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็เสียหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีแบบว่ารากฐานที่แบบว่า เอาง่ายๆฐานะมั่นคงอะนะครับผมก็พ่อแม่ก็เสียหมดแล้วก็ ก็พี่แป้งก็มีแต่พี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับเราสองคนก็เลยแบบว่าต้องสู้กันหน่อยนะครับก็ต้องสู้กันหน่อยแบบ ถ้าจำเป็นต้องขายก็ต้องขายจำเป็นต้องย้ายก็ต้องย้ายนะครับเพราะว่าเราต้องดิ้นรนกันต่อไปเราไม่ใช่คนรวยนะครับผมก็ประมาณนั้นก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ บักเบียคือก็จะลงมาทำรถทุกวันแล้วนะนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแกะ Exciter ด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจกับ บักเบียคือด้วยนะครับผมก็ หลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปถ่ายคลิปที่สุพรรณที่ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยบรรยากาศสุพรรณเด็กสุพรรณเป็นยังไงบ้างอ่า แล้วทุกคนอยากให้พี่ไปหาใครอะไรอย่างเงี้ย ก็กดคอมเมนต์มาแต่หาได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่าพี่เป็นคนที่อายเป็นคนที่แบบว่า ขี้เกรงใจแล้วก็ไม่ไม่ ไม่กล้าเข้าหาคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะคือไม่กล้าเข้าหานะครับเพราะว่าเราอายอ่ะ <laughs> เราอายมากๆเลยนะครับอายตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็เออเช้านี้ก็ต้องเดินทางแล้วนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันเนาะนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ